อุ๊ย มันออก
ใครออกพี่
ฟังไอ้ฝั่งตรงนู้นนะมัน
พี่แตงเหรอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
พี่แตงออกทำไมพี่แตง
ว่า ก็จริง เหมือนมีไอ้นี่
ไปตรงนั้น
คนไม่ใช่บอท
คนไม่ใช่บอท
ด้วย เหมือนเป็นผู้เล่นน่ะ ทีมอื่นอยู่แต่ว่าเขาออก
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
เออลืมเปลี่ยนภาษาเลย
ได้ปืนแล้ว
ให้คุณแตงเขาก็พอ
ปืนอยู่ใส่เอ้ยค้างไปแล้ว
มันไม่ค่อยมีอ่ะ อาวุธให้เล่นเลย อุ้ยพูดถึงมันมีนะ แต่หนูตาถั่ว
เอ้ยมันอยู่ไหนหมดอะทุกคน ทำไมไม่มีคนเลยอุ้ยมีคนชุบกันข้างล่างด้วย
จริง โอ้โหแล้วบี้อยู่ตรงนู้นเลยเหรอ
ยังไม่ได้เลือกบทบาทอ๋อต้องไปเลือกบทบาทก่อนนะทุกคน โอ้ยมีคนชุบกันทุกคน ไกลมากเลย
บอทหรือเปล่า
อุ้ย บ้านใครแว้นรถอ่ะบ้านพี่แตงเหรอ บ้านใครแว้นรถอ่ะ ดาวดึงครับผม
มาแล้ว
อะไรพี่
หนูเองที่แว้นน่ะ
อ๋อ
จอดไม่ได้
เสื้อขาวโดนเจ็บมาก เสื้อขาวด้วง เฮ้ยข้างหลัง
พูดถึง
Double kill.
ไหนวะ
เออสไนแรงเนอะพูดถึง
เฮ้ยมีข้างหลังไหนวะ
ไปตรงนั้น Triple kill.
โอ้ยใครมันยิงนักหนาวะนั่น
มันอยู่ไหนอะพี่ผมไม่เห็นตัวมันเลยยิงตรงไหนวะ อ๋อมันตายแล้วเหรอ
บอทเบิดหนูเอาลงหมด
Quadra kill.
แต่ว่าพวกผู้เล่นน่ะ หนูเล่นไม่หนูยิงไม่ค่อยได้
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ยังไม่เลือกบทบาทยังไม่เลือก
พี่ผมเล่นสี่เกมนะ เปลี่ยนชื่อ ห้าร้อยห้าสิบห้า พูดเล่นด้วยได้ไหม
ได้ครับ
คิดว่าพี่นักเป็นบอทเอ้ยเป็นคนซะอีกแล้ว
Dominating.
พูดผิดพูดถูกเก่งนะเราเนี่ย
พูดผิดพูดถูก พี เค ดีกว่า เฮ้ยมีคนเหมือนจะมีคนนะพี่ระวัง ทำเครื่องหมายศัตรูโนทำเครื่องหมาย
อยากได้เงินซื้อไอเทม
อุ้ย นี่ขุนเติม
Unstoppable.
กระสุน กี่โมงแล้วอะ
พี่เล่นเล่นสี่เกมมีเพื่อนกันหรือยัง มีเพื่อนกันหรือยัง เป็นเพื่อนกันในเกมหรือยัง
พี่ผมเล่นสี่เกมนะ เปลี่ยนชื่อ ห้าร้อยห้าสิบห้า พูดมีนาคมแล้ว
เป็นเพื่อนกันหรือยัง เป็นเพื่อนในเกมหรือยัง ฮะเป็นเพื่อนยัง
ให้เล่นได้หมดแหละแต่ขอให้ เป็นเพื่อนในเกม
พี่ผมเล่นสี่เกมนะ
ก่อน
เปลี่ยนชื่อ ห้าร้อยห้าสิบห้า พูดพิมพ์ผิด
เรารู้แล้วว่าพิมพ์ผิดแหละว่าเป็นเพื่อนกันหรือยัง เป็นเพื่อนในเกมหรือยัง
Rampage.
พี่ผมเล่นสี่เกมนะ เปลี่ยนชื่อ ห้าร้อยห้าสิบห้าพูดเป็นนานแล้ว
โอเค แต่ว่าเป็นเพื่อนกับพี่เขาหรือยัง
เป็นนานแล้วโอเค เป็นนานแล้วเอา เก็บกล่องก่อนเก็บกล่องก่อน เป็นนานแล้วเก็บกล่องก่อนนะส่งใจส้มก่อนนะ เห็นกล่องไหมเห็นกล่องไหมส่งกล่องไปแล้วเก็บกล่องส่งใจส้มก่อนนะ
เหนื่อยวะ
วิ่งเลยแล้ว
หนูตึงเรื่องนะ
เห็นไหมเห็นกล่องไหมเห็นกล่องไหม
เปลี่ยนแล้ว
เห็นกล่องไหมพี่มินา
แต่หนูไม่ตกดีกว่าขี้เกียจ
เก็บกล่องแล้วส่งใจส้มนะทุกคน
เก็บกล่องส่งใจส้ม
ใช่เก็บกล่องส่งใจส้ม
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
พี่ใจแอนอย่าลืมเก็บกล่องนะ
พี่ผมเล่นสี่เกมนะเปลี่ยนชื่อ
เก็บกล่องนะทุกคนเก็บกล่อง
ห้าร้อยห้าสิบห้า พูด ห้า นาที
ใช่ใช่ห้าทีเห็นเห็นใช่ไหมเออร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 อห้าที เก็บกล่องเลย
เก็บกล่องทุกคนเก็บกล่อง
ห้าทีเก็บกล่องแล้วส่งใจส้มนะอย่าส่งอย่างอื่นนะ ต้องการใจส้มนะ
เก็บกล่องส่งใจส้ม
อย่าไปส่งอย่างอื่นนะอย่างอื่นไม่ได้คะแนนนะ ถ้าส่งใจส้มจะได้คะแนน
ส่งใจส้มแค่ห้องนี้เท่านั้นนะ
Killing spree.
อุ้ยโอ้โหตียิงแรงจังวะ
ห้ามส่งห้องอื่นนะ ไม่ใช่ว่าได้เหรียญแล้วปั่นเหรียญเลย
พี่คอปเตอร์พี่คอปเตอร์เลยแล้วเลยแล้วพี่คอปเตอร์
ขอบขอบขอบตึงขอบตึง
เฮ้ยมีคนมีใครวิ่งมา
พี่ครับเตอร์ใจเย็นพี่เลยเรา
พี่หัวแคนพี่หัวแคนชุบผมด้วย มันอยู่บนเขามันอยู่บนเขา ชุบผมก่อน ยิงมัน
เดี๋ยวหนูยิงยาให้
โอเคพี่ผมยิงมันให้ เจาะไอวอลเลยพี่ มันพันยาอีกเจาะไอวอลเลย
จำไม่ได้
เจาะไอวอลเลยพี่ เจาะให้หมดไอวอลเจาะให้หมด ใครยิงอ่ะพี่
ไม่รู้ มันยิงมาจากไหนวะ
Killing spree.
มันวิ่งไปไหนแล้วพี่คอปเตอร์มันหายไปไหนอ่ะ พี่แตงฆ่าแล้วเหรอ
น่าใช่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 
พี่แตงยิงตายไปแล้วมั้ง ใช่ไหม
น่าจะใช่มั้ง
เดี๋ยวไปชุบพี่คอปเตอร์ก่อน
ห้านาที
เดี๋ยวไปชุบพี่คอปเตอร์ให้
มา
เฮ้ยใครปาระเบิดอ่ะ
อ๋อ
อุ้ย
ลงแล้ว
ขอไอวอลหน่อยขอไอวอลหน่อยมันยังไม่ตายเลยพี่แตงนึกว่าตายแล้ว
อุ้ย อ้าว
พี่แตงมันวิ่งเลยมาได้ไง ไปชุบคนหนึ่งก่อนไปชุบคนหนึ่งก่อนพี่เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยตึงว่ะว่ะพี่แตงตึงว่ะ อ๋อพี่แตงตึงว่ะ พี่แตงตัวตึงนี่ว่ะ
ต้องช่วยคุณ คุณ
แตงตัวตึง
เอา เหลือพวกเราสองคนและที่เป็นความหวังหมู่บ้าน อีกสิบ เอ้ย อีกหนึ่งนาทีพี่พี่ เก็บเหรียญนั้นส่งใจต้มให้พี่นัทได้นะ
ใช่เก็บเหรียญส้มใจส้มนะ
เก็บ เก็บในกล่องได้แล้วส่งให้พี่นัท
ห้าสิบวิทุกคนห้าสิบวิ
เกียร์
พี่ผมเล่นสี่เกมนะ เปลี่ยนชื่อ ห้าร้อยห้าสิบห้า พูด ผมไม่ได้เล่นตั้งแต่ป ห้า กับพี่
อ๋อตั้งแต่ปห้า
อีก ถ้าหนูยืนนิ่งๆไม่ใช่อะไรนะเก็บเหรียญ
โอเคเก็บเหรียญก่อนเลยเหลือหกวิพี่เก็บเหรียญเลย อีกหกวิทุกคนอีกหกวิเก็บเหรียญได้เลย
เย่ ได้หนึ่งเหรียญ
ขอบคุณครับขอบคุณใจส้มจากพี่หนุ่มครับ ได้ไหมได้ไหมพี่ผมเล่นสี่เกมได้เหรียญไหม ขอบคุณครับใจส้มจากพี่ เล่นสี่เกม
โอ๊ย
อ้าวไอพี่แตง มันนั่งนั่งทำอะไรหน้าตู้เนี่ย เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ช้อนหน้าแกงซะหรอกนั่งอยู่หน้าตู้ อ่ะโดนช้อนหน้าอ้าวกวนตีนซะด้วย กวนตีนซะด้วย
ทำไมอ่ะ
มันมีเหรียญสามพันหกมันไม่ชุบไปดิพี่มันกวนซ่องอะ มันกวนซ่องตึงอะ
พี่ผมเล่นสี่เกมนะ เปลี่ยนชื่อ ห้าร้อยห้าสิบห้า พูดเข้าเกมแป๊บ
โอเคโอเคเข้าเกมเลย มากวงส่งปิงอะทุกคน